ครับคุณผู้ชมครับเครื่องตัดหญ้า มากีต้านะครับ MEM 2100U นี่ดีงามเลย ใหม่ตัวนี้ใหม่ใหม่เลย นี่ถังเดิมเอาไปใกล้ๆเอาซูมใกล้ๆท่อไม่มีสนิมเลยฮะ เบนซิน2จังหวะ20 cc ราคา 3,800 บาทโช้คออโต้นะครับงัดขึ้น แล้วก็เวลายกคันเร่งเนี่ยโช้คมันจะดีดกลับให้ นะครับ สวยตัวนี้ใหม่นะ3โล8ขีดนะครับตัวนี้น้ำหนักเบามากคันเร่งเดี๋ยวผมแนะนำอย่างนี้ก่อนคันเร่งหลักคือตัวในนี้นะ ตัวนี้คือล็อกเร่งนะ อย่างนี้อย่างนี้ สมมุติว่าเราจะแว้นก็แว้นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราจะล็อกค้างก็กำล็อกค้างมันก็จะเร่งค้างให้ จะเร่งเพิ่มก็ได้พอเราปล่อยมือปุ๊บมันก็จะดันไปที่ศูนย์นะฮะอันนี้เป็นสไตล์ของมากีต้าเขา นะครับสติกเกอร์หางสวยเลยนะครับ MEM 2100U ตัวนี้ใช้งานน้อยเลย ใช้งานน้อยเลยของแถมมีใบมีดใหม่บางหญ้ากับสายสะพายครับ3รายการเท่านั้นครับ3โล8ขีดครับเหมาะมากครับกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยปวดหลังเอาสตาร์ทหน่อยฮะดึงเลยฮะ นี่ที่ดูเชือกมันนะ นี่ ใหม่เลยอะตัวเนี้ย ใช้งานน้อยมากเลย ติดง่ายนะครับไม่ต้องกลัวติดยากติดง่ายเกาะนิดเดียวติดเลยสวิตช์ดับอยู่นี่ ใครที่ชื่นชอบ สภาพดีๆนะมือสองญี่ปุ่นนะแต่สภาพเนี้ย นะฮะแล้วน้ำหนัก3โล8ขีดนะครับ มีประกันเครื่อง120วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานตัวนี้ ไม่ได้คิดมากแล้วพี่ไม่คิดมากแล้ว สวัสดีครับ